นะคะ มาดูที่ดิน หก ไร่ ตำบลกำปัง อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วถนนที่เราจะออกไปทางถนนสุรนารายณ์เนี่ยเป็นถนนที่ดีมากๆ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องเข้ามาดูเองนะคะว่าดีจริงๆหรือเปล่า คือถนนเขากว้างนะคะ กว้างมากเลยสะดวกมากนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ก็จะมีโฉนดครุฑแดงนะคะ เป็นที่นาล้วนๆ เหมาะกับปลูกบ้านสวนยามเกษียณนะคะ มีเพื่อนบ้านใกล้เคียงกัน อยู่ใกล้ฟาร์มโซลาร์เซลล์นะคะ แล้วก็จะอยู่ใกล้กับเสาไฟฟ้าประมาณโลกว่าๆ ตอนนี้แหม่มก็กำลังออกจากที่ดินแล้วนะคะ เพื่อที่จะออกไปทางบ้านด่านจาก เดี๋ยวเราจะไปทางถนนสุรนารายณ์ อ่ะตอนนี้เราออกแบบยามค่ำคืนเลยนะคะคุณผู้ชม คือที่ดินแปลงนี้จะยังไม่มีน้ำไม่มีไฟฟ้านะคะ แต่ว่าถนนดีเดินทางสะดวก แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่ อยู่ห่างจากเพื่อนบ้านน่าจะโลกว่าๆเท่านั้นเอง ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ดินแปลงนี้ไม่ใช่ที่ชุมชนนะคะ เอ่อไม่ใช่ที่ชุมชนนะคะคุณผู้ชมเป็นที่นาที่ไร่ เพียงแต่ว่าปัจจุบันนี้ที่นาที่ไร่เนี่ยค่ะ เขาแบบพัฒนาจนแบบว่าสะดวกสบายแล้ว แล้วผู้คนก็เริ่มขยายตัวออกมาปลูกบ้านสวนกันเยอะนะคะ ก็ทำให้ถนนหนทางนะคะ สะดวกสบายด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังจะออกไปทางบ้านด่านจากค่ะ ขับรถเข้ามาตรงนี้ได้สะดวกมาก นี่ถึงชุมชนแล้วนะคะคุณผู้ชม ชุมชนบ้านด่านจากนะคะ เนี่ยเขาก็จะมี
นี่ตรงตรงโซลาร์เซลล์ค่ะ
เอาโซลาร์เซลล์ใกล้จะถึงชุมชนแล้วอุ้ยมีไฟฟ้าสว่างไสวนะคะ จะห่างจากที่ดินเราประมาณสักโลกว่าๆเนี่ยตรงนี้เป็นฟาร์มโซลาร์เซลล์ นะคะ อันนี้คือเขาผลิตขายเหรอพี่นัท
ใช่ค่ะ ผลิตขายส่งโรงไฟฟ้า
หรออ๋อผลิตโซลาร์เซลล์ผลิตไฟฟ้าขายส่งโรงไฟฟ้าอีกที
ใช่ จาก พลังงานแสงอาทิตย์
อืม ตรงนี้คือเป็นโซลาร์เซลล์ใหญ่เหมือนกันนะคะ เราก็กำลังจะออกจากถนนทางเข้าออกของแปลงที่ดิน หก ไร่นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนเขาดีจริงค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าตอนขามาเนี่ยมันไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะคะ เพราะว่าถ่ายวิดีโอไลฟ์สดอยู่นะคะ ตอนนี้เราก็อยากถ่ายให้คุณผู้ชมได้รับชมนะคะว่า การเดินทางเนี่ยสะดวกสบายนะคะ เพียงแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึง แต่ก็เริ่มมีไฟฟ้าแล้วนะคะ มีเริ่มมีไฟฟ้าเข้ามา อยู่ห่างจากที่ดินไม่เยอะนะคะ ประมาณสักโลกว่าๆได้ แล้ววิวต้นตาลก็สวยมากๆเลยนะคะ ที่นี่เขาจะมีแบบวิวต้นตาลที่แบบสวยมาก บรรยากาศก็เป็นทุ่งนา ที่ดินแปลงนี้นะคะ ที่เราขายนะจะห่างจากตัวเมืองโคราช ยี่สิบแปด กิโลเมตร ห่างจากตัวอำเภอโนนไทย เจ็ด กิโลเมตรนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็อยู่ไม่ไกลจากวงแหวนนะคะ อยู่ไม่ไกลจากบายพาส แล้วก็จะอยู่ใกล้กับมอเตอร์เวย์ที่จะสร้างใหม่ที่จะไปอุดรขอนแก่นด้วยใช่ไหมคะพี่นัท
ใช่ค่ะ เป็น
อ๋อ ถือว่าสะดวกเนาะตรงเนี้ย
จุด ทางตัดสุรนารายณ์
ทางตัดสุรนารายณ์ใช่ไหม
ซึ่งอยู่ตรงด่านจากนี่เอง
อืม ซึ่งอยู่ตรงด่านจากเนาะ แล้วเดี๋ยวเขาก็กำลังจะสร้างในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ
ใช่ค่ะ พี่นัทว่าเขาน่าจะทำเป็นด่านด้วย เพราะว่าเนื่องจากว่าถนนสุรนารายณ์เป็นเส้นหลัก
เส้นหลักใช่ไหมถนนใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ ถนนใหญ่
อ่าเนี่ยเราเห็นเสาไฟแล้วนะคะคุณผู้ชม เนี่ยก็คือไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่ได้มีบ้านคนแถวนี้สักเท่าไหร่นะ
ใช่ค่ะนี่
แต่เขายังมีไฟฟ้าเลย
ใช่เป็นชุมชนหลักร้อยนี่คือสายส่งแรงสูงนะคะน้องแหม่มส่งจากฟาร์มไปอะค่ะ
ใช่ไหม เออ เหรอคะ อ๋อ ส่งจากฟาร์มไปเหรอคะอืม
ฟาร์มโซลาร์เซลล์ไป ใช่ค่ะ อันนี้ถ้าขอเขาเรียกว่าขอไฟก็น่าจะได้นะคะน้องแหม่มใช่ไหม
อืม ถ้า ถ้าเริ่มแบบมีชุมชนใช่
มีชุมชน
เริ่มมีชุมชนแล้วก็เริ่มขยายตัว แต่ว่าเอาจริงๆนะแบบว่าคอนกรีตต้องมาก่อนเนี่ย อันดับแรกอะ
มาแน่ๆพี่นะพี่ว่านะเพราะมันใหญ่มากเลย
ใช่ คิดเนี่ย ใช่ ถนนเขาดีเนาะ
ไม่ต่ำกว่าหกเมตรแน่นอนเลยใหญ่มาก
อืมถนนดีมากอะ แล้วเขาก็แบบเหมือนเรียบๆแล้วนะ ถนนตรงเนี้ย เรียบๆเหมือนเตรียมพร้อมขยายพัฒนา ส่วนด้านซ้ายขวาเนี่ยก็จะเป็นแบบไร่มันสำปะหลังนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้ก็จะเป็นแบบไร่มันสำปะหลัง เรากำลังจะออกถนนสุรนารายณ์แล้วนะคะคุณผู้ชม ตรงบ้านด่านจากนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นคอนกรีตแล้วนะคะ ซึ่งเข้าจาก เอ่อ ถนนสุรนารายณ์ประมาณสัก แบบว่าสัก สามสี่ร้อย เมตรได้ไหมคะพี่นัท
ได้ค่ะ
สามสี่ร้อย เมตรเนาะ เนี่ยเราก็ออกคอนกรีตแล้วนะคะคุณผู้ชม เข้าตรงบ้านดันจากเลย
เนี่ยคอนกรีตเริ่มไปแล้วเห็นไหมคะนู่น
อืม อ๋อ แล้วก็หยุดครึ่งทางเนาะจริง
แล้วพอมีงบเขาก็ไปถึงเลยแหละ
ๆแบบว่าเดี๋ยวก็มีเพิ่มใช่ ๆ แบบว่าคอนกรีตน่าจะไปต่อแหละ เพราะว่าไม่น่าจะทำแค่ สามร้อย เมตรหรอกมั้ง ตอนนี้นะคะคุณผู้ชม อ่า เราก็ออกสู่ถนนสุรนารายณ์แล้วนะคะ ตรงนี้เราขับอยู่บนถนนคอนกรีตทางเข้าจากด้านซ้ายมือบ้านดันจากนะคะคุณผู้ชมค่ะ เนี่ยเขาจะเป็นบ้านดันจาก แล้วก็จะมี แล้วเปิดกระจกให้แหม่มหน่อยเดี๋ยวถ่ายวิดีโอ เอ้ยถ่ายรูปก่อน เนี่ยเป็น อ่า มาลัยรีสอร์ทเนาะ จะเป็นมาลัยรีสอร์ท พี่นั้นเราไปตัวโนนไทยปะ
ได้ค่ะหนูอยากซื้อของ
อืม ซื้อหน่อไม้ดีกว่า คุณผู้ชมคะเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ